โปรแกรมส่งช้างเข้าป่า
นะคะ
จำนวน7ท่านนะคะ
จริงๆกำนันก็จะมาได้แหละแต่น่าจะเป็นโปรแกรมด่วนมั้งเนาะวันนี้
ก็คือมี7ท่านแอดกำนันก็เลยไปช่วยกับแอดกี้
อ๋อ
เพราะปกติแล้ว staff 1คนเนี่ยจะดูแขก max สุดก็4คน
นะฮะเพราะว่าวันนี้เห็นกำนันแต่งตัวมาไม่ได้เป็น ชุดออก field นะฮะเป็นชุดอยู่ในออฟฟิศก็เลยเข้าใจว่าอาจจะมาไลฟ์ด้วยนะฮะแต่พอถึงเวลามาเอ้าติดภารกิจนะคะก็เป็นโปรแกรมส่งช้างกลับบ้านนะคะซึ่งโปรแกรมนี้อยู่ที่ท่านละ
ค่ะ ค่ะ ใช่
1,000 บาทนะคะก็จะเริ่มต้นตอนกี่โมงเอ่ย
ประมาณ3 โมง
3 โมงพาช้างไปอาบน้ำก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็พาน้องแต่จริงๆอะเราขี่คอน้องอะน้อง <laughs> ส่งเรา สรุปใครส่งใคร
ก็คือพากลับไปที่หลักเนาะแล้วไปถึงที่หลักทำอะไรบ้างก็ทำความสะอาดหลักกวาด
ใช่ เปิดน้ำให้
ให้น้ำ
เปิดน้ำทำความสะอาดเอาอาหารให้
อือหือ
แล้วก็ให้น้องเขาก็พักผ่อน เราเองก็พักเพราะว่าเราขี่ช้างขึ้นไปเราเหนื่อย <laughs> เราก็พัก
ก็โปรแกรมนี้เคยมีคอนเทนต์นะคะของทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยในรายการตามติดชีวิตช้างนะคะลองไปไล่หาดูกันได้นะคะว่าประมาณไหนก็คือ
ค่ะ
รู้สึกหญิงจะไปด้วยนะ
หรอ
คอนเทนต์นี้
มีบางท่านเขาไปขุดดูใช่ไหมไปดูแบบพวก กิจกรรมต่างๆของวิดีโอเก่าๆของเราแล้วก็ไปเจอแล้วเขาก็แบบบางคนก็มาถามว่าโอ้
อือหือ
2-3 ปีผ่านไปหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนเยอะเมื่อก่อนไม่ค่อยสวยใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้
ก็ยังไม่สวย
<laughs> ก็ยังไม่สวยเหมือนเดิม
นะคะ
ที่เปลี่ยนได้เห็นได้ชัดคือน้ำหนักนะคะ
ค่ะก็FC หรือนักท่องเที่ยวท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าโปรแกรมฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นก็ติดต่อได้นะคะที่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะหรือว่าทาง inbox ไม่ใช่ทางเลยนะ อีเมลนะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศกำลังดีนะคะโปรแกรมส่งช้างกลับบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างใช่แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่ยอดฮิตในช่วงหน้าหนาวแต่เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ออกมาช่วงหน้าหนาวนะคะเป็นแบบท้าลมหนาวเลยนะคะยังไม่ได้ตั้งเรื่องเลยนะคะ
ไม่ร้อนเกินไป เวลาพูดว่าหนาวเทีแล้วแบบเพื่อนเคยถามเพื่อนต่างชาติก็ถามว่าประเทศยูหนาวบ้างไหม
หนาวอยู่ประมาณหนึ่ง
เราคือเราอะหนาวนะแต่เขาแบบดูชิลมากเขาบอกโอ้โอเคสบาย
หนาวอยู่ประมาณช่วงเวลาหนึ่งนะคะเป็น
หนาวสัก ตอนตี 5ถึง7 โมง
แล้วก็หมดละนะคะ
หมดละ <laughs> หนาวแค่นั้นแหละ
ใช่นะคะแล้วก็มีประมาณ3 วันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ก็หนาวหลายวันอยู่นะคะในศูนย์ยิ่งหนาวเลย
ช้าง ช้างนี่ไม่ต้องกังวลไม่หนาวนะคะช้างสบายมากนะคะคนที่หนาวจะเป็นเรา
มีคำถามเขาบอกรอคำตอบด้วยคนไหนขออ่านหน่อยสิคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอเลื่อนๆก่อน
ไปไหนแล้ว ขอเลื่อนหน่อยนะฮะ ถามว่าตอนนี้กำลังเตรียมทุเข้าสู่สภาวะตกมันหรือคะ ที่ยึดเวลาให้ของว่างหรือหญ้า
ไม่ได้นะ ไม่ยึดเวลาเหรอคะหรือยังไงอ๋อยืดเวลา
ยืดอ๋อยืดอ๋อยืดว่ะยืด
เตรียมเข้าสู่ จริงๆการเข้าสู่สภาวะตกมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องฮอร์โมนของเขานะคะซึ่งเราเองก็
อือหือ
ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาจะตกมันเมื่อไหร่แล้วก็สำหรับพ่อพลายเลยเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเขาตกมันช่วงไหน
อือหือ
เวลาช่วงเดือนไหนนะคะปกติเนี่ยเวลาช้างเขาตกมันเนี่ยเขาจะตก
ใช่นะคะ
เดือนสมมุติปีนี้เขาเคยตกเดือนตุลาคมปีถัดไปอ่ะเราก็เฝ้าระวังละนะก่อนเดือนตุลานะเราก็เฝ้าระวังแล้วดูอาการต่างๆในเรื่องของ
อือหือ ค่ะ
ต่อมขมับของเขานะว่ามีการบวมโตขึ้นมาหรือเปล่านะแล้วก็ความสมบูรณ์ของร่างกายต่างๆนะคะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ถ้าช้างไม่ตกมันถือว่าไม่สมบูรณ์
ค่ะ
นะไม่แข็งแรงแต่ว่าในของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยในเรื่องของการให้อาหารเสริมเพราะว่าอาหารกระเช้าที่ฝากมาอันนี้มันเป็นอาหารที่นอกเหนือจากที่เขากินอยู่แล้ว
ใช่นะคะ
พอเขากินอยู่แล้วเนี่ยมีทั้งหญ้ามีทั้งอาหารเสริมต่างๆอันนี้เป็นที่แอดเข้ามาเนาะทางคุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยเขาก็
ค่ะ ให้ควบคุม
ให้ได้ใช่แต่ว่าเยอะเกินปริมาณก็ไม่ดีว่านี่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดหวาน
อืม อือหือ ค่ะ
เหมือนเด็กอ่ะกินของหวานกินขนมไม่ค่อยกินข้าวไหม
ก็คือต้องควบคุมอาหารเพื่อหนึ่งเขาต้องทำการกายภาพด้วยนะคะไม่ให้น้ำหนักเนี่ยเขามากเกินไปนะคะเพราะเขาต้องทำกายภาพทุกวันวันละ30นาทีนะคะที่เห็นคลิปการฝึกเดินข้ามสิ่งกีดขวางเนาะคือเขาต้องทำอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ ใช่ฝึกเดิน ค่ะ
ในช่วงตกมันเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าตอนเนี้ย ทางส่วนของศักดิ์สุรินทร์เนี่ย จะเป็นรอบเขาละใกล้รอบที่เขาจะตกมันเพราะว่ารอบเขาจะประมาณเนี่ยค่ะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาที่คุณหมอเคยบอกนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยที่จะมีการขนย้ายตั้งแต่พฤศจิกาก็ขนย้ายไม่ได้เพราะว่าเขาตกมันนะคะฉะนั้นรอบของเขาเนี่ยมันใกล้ถึงเวลาคุณหมอก็เลยต้องเฝ้าระวังเรื่องของการตกมันด้วยนะคะ
อืม ใช่ เพราะว่าตกมัน ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของการตกมันเนี่ยหมอเหี่ยวก็เคยให้ความรู้ไปแล้วนะคะว่าของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยถ้าถึงช่วงระยะที่ตกมันเนี่ย เขาจะให้เขาตกมันอย่างเต็มที่เลยก็คือจะอัดอาหารให้ตกมันอย่างเต็มที่
ใช่
แล้วในช่วงของระยะหลังๆเนี่ยจะเริ่ม พอเขาตกอย่างเต็มที่เนี่ยก็จะเริ่มลดอาหาร
ค่ะ
ลงให้เหมือนกับว่าย่นระยะเวลาการตกมันของเขาให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่า ทางของพ่อพลายของเราเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ เขาก็จะมีการตกมันจะมี3ช่วงระยะเวลานะช่วงก่อนตกมัน
ค่ะ